สวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกครั้งนะครับกับมั่งคั่งอย่างยั่งยืนนะครับ วันนี้นะครับเรามาพบกับ episode ที่2นะครับบทเรียนผู้นำจากพลเอก Colin Powell นะครับ บทที่1นะครับ บทเรียนผู้นำนะครับ episode ที่2เป็นบทที่1เพราะเมื่อวานเรามีการไว้อาลัยให้กับท่านนะครับ ประจำวันที่8พฤศจิกายนพ.ศ. 2564 ครับ เน้นย้ำนะครับวิดีโอชุดนี้เพื่อการศึกษาแลกเปลี่ยนข้อมูลเท่านั้นครับ ไม่ได้มีผลประโยชน์ทางการค้าใดๆแล้วก็ไม่ได้รับผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผู้ฟังต้องกลับไปทบทวนข้อมูลเองนะครับผมแล้วก็วิดีโอชุดนี้เนี่ยทำด้วยความเคารพและอาลัยต่อการจากไปของพลเอก Colin Powell ครับผม ครับ ก็รูปนี้คือเป็นรูปสมัยปี 1986 นะครับ ตอนที่ท่านได้ไปอำลานะครับ farewell ที่แฟรงก์เฟิร์ตนะครับผม นะครับ ก็เรามาคุยกันวันนี้นะครับ เรื่องของ บทเรียนนะครับ leadershipprimer นะครับ ตอนนั้นก็คือเป็นท่านเคยผมมีเอกสารชุดนี้เก็บไว้นะครับ ที่แพร่กันในโลกอินเทอร์เน็ตน่าจะเกือบ 20 ปีที่แล้วนะครับ Chairman นะครับ Retire นะครับ Joint Chief Staff ก็คือท่านพลเอก colinpowell เนี่ยเป็น ประธานเสนาธิการทหารร่วมนะครับ ผิวสีคนแรกนะครับ ของกองทัพประเทศสหรัฐอเมริกานะครับผม นะครับนี่รูปสมัยที่ท่านยังทำงานอยู่นะครับ เป็นประธานเสนาธิการทหารร่วมนะครับ Joint Chiefs Chairman General Colin Powell นะครับนายพล4ดาว อันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยวผมมีแปลภาษาไทยให้นะครับเขาว่าบทที่1เนี่ย lesson 1 เนี่ย being responsible sometimes mean pissing people off นะครับ การที่ต้องมีความรับผิดชอบเนี่ย หลายๆครั้งก็อาจจะทำให้หลายๆมีคนบางกลุ่มบางคนนะครับ ไม่พอใจโกรธเราได้นะครับ ก็ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเขาบอกว่า Good leadership involves responsibility to the welfare of the group, which means that some people will get angry at your actions and decisions. It's inevitable if you are honorable. Trying to get everyone to like you is a sign of mediocrity. You will avoid tough decisions. You will avoid confronting the people who need to be confronted. And you will avoid offering differential rewards based on differential performance because some people might get upset. Ironically, by procrastinating on the difficult choices, by trying not to get anyone mad, and by treating everyone equally nicely regardless of their contributions, you will simply ensure that the only people you will wind up angry are the most creative and productive people in the organization. That's why I am the most responsible people here, responsible person here นะครับนี่เป็นภาษาอังกฤษเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูความหมายภาษาไทยที่ทางผมนะครับกับทีมงานพยายามแปลนะครับ แล้วก็สรุปมานะครับผม เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยบทที่1นะครับมี5หน้าเนาะที่พยายามแปลมานะครับเขาบอกว่าความรับผิดชอบหลาย ๆ ครั้งเนี่ยคือการอาจจะทำให้คนอื่นไม่พอใจนะครับ เขาบอกว่าความเป็นผู้นำที่ดีเนี่ยอย่าลืมก็คือการรับผิดชอบนะครับ ต่อสวัสดิการของกลุ่มนะครับ ซึ่งหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าการกระทำและการตัดสินใจของคุณจะทำให้หลายๆคนโกรธ เพราะเราต้องรับผิดชอบสวัสดิภาพสวัสดิการคนทั้งกลุ่มเนาะฉะนั้นเราอาจจะไม่ทำให้ทุกคนพึงพอใจได้นะครับเพราะต้องตัดสินใจเพื่อส่วนรวม นะครับผมเขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่มันเป็นหน้าที่นะครับและเกียรติยศของคุณนะครับ It's your honorable นะครับผมแสดงว่าจริงเป็นผู้นำเนี่ยต้องมองภาพรวมของกลุ่มนะครับ พอเราตัดสินใจโดยใช้กลุ่มเป็นหลักเนี่ยคนบางคนเนี่ยอาจจะไม่พอใจแล้วก็จะโกรธเราได้ นะครับผม ซึ่งท่านก็ได้กล่าวว่านะครับถ้าเราคิดว่าเราอยากให้ทุกคนเนี่ยชอบเราเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของคนธรรมดาทั่วไปนะครับคนธรรมดาทั่วไปภาษาอังกฤษก็เหมือนแบบ mediocrity ก็คือหาได้ธรรมดาทั่วไปนะครับอย่าไปคิดว่าเราต้องทำให้ทุกคนชอบคุณนะครับแต่ทำให้คือเรามองภาพรวมให้กลุ่ม สวัสดิภาพสวัสดิการของกลุ่มเนี่ยเป็นหลักนะครับผม นะครับเพราะเขาบอกว่าถ้าเกิดเราเนี่ยอยากจะให้คนทุกคนชอบเราเนี่ยชอบคุณเนี่ยนะครับ เราหรือคุณเนี่ยจะหลีกเลี่ยงการตัดสินใจที่ยากลำบากนะครับอะไรที่ตัดสินใจยากๆเนี่ยจะไม่กล้าตัดสินใจนะครับ เราหรือคุณเนี่ยจะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับคนที่จำเป็นต้องเผชิญหน้านะครับเพราะเราไม่อยากให้เขาโกรธนะครับไม่อยากให้เขา upset นะครับ เพราะเราก็เลยหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับคนที่จำเป็นต้องเผชิญหน้า แล้วก็ต่อมาคือเราจะหลีกเลี่ยงหรือคุณจะหลีกเลี่ยงนะครับการให้รางวัลนะครับหรือการประเมินผลงานที่แตกต่างกันนะครับจากผลงานที่แตกต่างกันเน้นย้ำเนาะจากผลงานที่แตกต่างกันแต่เราก็ยังหลีกเลี่ยงนะครับการให้รางวัลหรือการประเมินผลงานที่แตกต่างกันนะครับ เพราะกังวล หรือเกรงใจว่าคนบางคนจะโกรธ เน้นย้ำนะครับ จริงๆเขาบอกว่าการให้ทุกคนชอบคุณเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของคนธรรมดาทั่วไปเพราะว่า คุณจะหลีกเลี่ยงการตัดสินใจที่ยากลำบาก คุณจะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับคนที่จำเป็นต้องเผชิญหน้านะครับ และคุณจะหลีกเลี่ยงการให้รางวัลหรือการประเมินผลงานที่แตกต่างกันจากผลงานที่แตกต่างกันเพราะกังวลหรือเกรงใจว่าคนบางคนจะโกรธ นะครับผม ดังนั้นเนี่ยอย่าแปลกใจนะครับกับการที่เราจะบอกว่าการไม่กล้าตัดสินใจหรือผัดวันประกันพรุ่งกับทางเลือกยากๆการไม่อยากให้ใครโกรธ การปฏิบัติกับทุกคนดีเท่าเทียมกันโดยไม่สนใจกับการทุ่มเทอุตสาหะของแต่ละคน สุดท้ายนะครับสุดท้ายแล้วจะส่งผลให้เกิดอะไรขึ้นครับลองทายดูสินะครับ สุดท้ายคือถ้าเกิดเราบอกว่าเราไม่กล้าตัดสินใจนะครับผัดวันประกันพรุ่งกับทางเลือกยากๆการไม่อยากให้ใครโกรธการทำดีกับทุกคนเท่าเทียมกันโดยไม่ดูว่าแต่ละคนเนี่ยทุ่มเทกับงานสร้างผลงานแตกต่างกันหรือไม่นะครับสุดท้ายจะส่งผลให้เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นครับ จะเกิดคนเพียงคนเดียวนะครับ หรือคนเพียงกลุ่มเดียวที่จะโกรธนะครับ ก็คือคนที่สร้างสรรค์ที่สุดครับ และมีผลงานมากที่สุดในองค์กรนะครับเพราะว่าถ้าเราหลีกเลี่ยงอยากให้ใครโกรธเนี่ยสุดท้ายจะมีแค่คนเดียวที่โกรธนะครับ ก็คือคนที่สร้างสรรค์ที่สุดนะครับ มีผลงานมากที่สุดในองค์กร นะครับผม มาคุยมาเยอะแล้วนะครับ ลองดูนะครับแบบฝึกหัดบทที่1นะครับ เราเรียนรู้อะไรนะครับ จากบทเรียนบทที่1นี้บ้างนะครับ ลองเขียนกันดู3ข้อ หรือว่าแชร์ในคอมเมนต์กันได้นะครับ แล้วก็แบบฝึกหัดบทที่2บทที่1นะครับ ข้อ2นะครับ แล้วเราจะนำไปปฏิบัติอย่างไรนะครับ จากการเรียนรู้บทเรียนผู้นำบทที่1นี้บ้างนะครับ ลองเขียนดูนะครับ เรียนรู้อะไรบ้างคือข้อ1ข้อ2คือจะนำไปปฏิบัติอย่างไรนะครับผม แล้วก็บทสรุปนะครับจากผมนะครับ ถ้าดูมาเยอะแล้วเนี่ยสรุปหน้าสุดท้ายคือหน้านี้นะครับ ผู้นำนะครับต้องมีความรับผิดชอบโดย 1. กล้าตัดสินใจเรื่องยากๆไม่ผัดวันประกันพรุ่งนะครับ 2. กล้าเผชิญหน้ากับคนที่คุณต้องเผชิญหน้านะครับผม 3. กล้าให้รางวัลและปฏิบัติตัวกับทีมงานตามผลงานและความทุ่มเทอุตสาหะของแต่ละคนนะครับ3กล้านะครับ1คือกล้าตัดสินใจเรื่องยากๆไม่ผัดวันประกันพรุ่ง 2 กล้าเผชิญหน้ากับคนที่คุณต้องเผชิญหน้า 3 กล้าให้รางวัลและปฏิบัติตัวกับทีมงานตามผลงานและความทุ่มเทอุตสาหะของแต่ละคนครับ ก็วันนี้ขออนุญาตสรุปเพียงเท่านี้นะครับ เราคุยมานะครับ 18 บทเรียนแห่งความเป็นผู้นำของท่านพลเอก colinpowell นะครับ บทที่ 1 ความรับผิดชอบหลายๆ ครั้ง คือการอาจทำให้คนอื่นไม่พอใจจบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดู episode หน้านะครับ บทที่ 2 ติดตามตอนต่อไปนะครับผม ส่วนวันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ รูปภาพสวยๆจากเว็บไซต์นะครับ aljazeera นะครับ .com นะครับผม แล้วก็พบกันใหม่นะครับ กับมั่งคั่งอย่างยั่งยืนนะครับ เขียนคอมเมนต์ เขียนคำตอบในแบบฝึกหัดของท่านได้นะครับ YouTube Channel นะครับ Sustainable Wealth นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับผม ส่วนวันนี้นะครับ มั่งคั่งอย่างยั่งยืน ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดี